เฮ้ยลูลูคืออะไร ฝึกเอ้ยนี่ไง มันคือลูลูครับ โกเลมสามเทศยังอยู่มันคือน้องลูลู เอ้ยเราไป Star ปะมี Star บวกหนึ่งเราก็จะ Star แปดง่ายไง Star มันนับก็ต่อเมื่อตอนแปดใช่ไหมไอ้ quest ของ Star Guardian แล้วผมแม่งมีทั้ง Executioner มีทั้ง Duelist ใครได้คริสตัลคริสตัลมายิ้มแล้วนะผมบอกเลยไม่มีแอบคริสตัลหนึ่งคริสตัลสอง คริสตัลสองคน Cry me a river a river Champion Break สแลมปะบางทีว่าสแลมอีกสแลมมีโตไข่มันเฮฟวี่เวทต้นเกมวะไอ้คู่หน้าเนี่ยไข่วะ อ่าอ๋อก็คือไอ้นี่คู่กับไอ้นี่
nakama にせんにじゅうご。
ตัวสแลม อืมอย่างนี้ลงนี้ไม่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 อ๋อแต่เป็น Star Guardian หน่อยลงได้ ก็ ผลไม้แซกอันนี้ได้เลือดเพิ่มได้รับเพิ่ม เมื่อเริ่มต่อสู้แปลงร่างพันธมิตรที่อยู่ใกล้ที่สุดแปลงร่างเป็นพันธมิตรที่อยู่ใกล้ที่สุดไม่เอา เราจะแปลงไปทำไมวะ แปลงเพื่อใช้ skill คนอื่นไงเหรอเมนูตีไวไม่ได้ปรุงสักที ไอ้รอบนี้มีไอ้นี่บวกหนึ่งด้วยนะวะดูลิส เอาเดี๋ยวแต่เลี้ยวไปดูลิสตัวแพงๆได้ให้นะ ไม่อยากเล่น reroll แค่นั้นแหละผมไม่ชอบอะปล่อยให้ player master challenger grandmaster เขานั่งหา reroll เล่นก่อนเข้าจริงไปแล้วกันแล้วคุณก็ไปก๊อปก๊อปเขาเกลียดโลไอ้สัส
We fight together.
We fight together มาแล้วครับ Star สามเดียนไอ้นี่ duel ใช่ไหมอันนี้ผมมีรีซินเนี่ย duelist กับ Executioner ใช่ไหม แล้วไอ้หมอนี่มันเป็นได้หมดเลยตกลงเขาเปิด Gambit กี่คนคนนี้เปิดแล้ว เปิดแล้ว ก็คนที่มีก็เปิดหมดแล้ว Crystal Gambit Crystal Gambito เฮ้ยกูใส่เทมครบมึงเนี่ยไม่ใครไปลอง Cooking Monster Trainer ยังสรุปต้อง reroll เล่นกับอะไรเขาหยิบอะไรมาวะเนี่ย เคลสองรอบหน้าเราเลเวล จริงก็ drop อันนี้ได้เนาะเพื่อเอา stat
Face light.
Star Guardian pure ๆเพราะมันโง่ Star Guardian <laughs> คุณแค่ลงแบบหนึ่ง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 เรื่อยๆอ่ะข้างที่จะเล่นง่าย ได้พูดถึงย้อนไปเกมแรกที่โดน Battle Academia ลุงสองคนในล็อบบี้อ่ะ feel แม่งแย่มากเลยนะเว้ยแบบผมไม่เคยเจอลุงสองคนในล็อบบี้มาก่อน หรือต่อให้เจอก็จะเป็นคนละ trait แต่ว่ายากอะหมายถึงว่าเออก็แทบจะไม่เจอ ลูกรักผมเลย Star Guardian แสดงว่าไอพียังไม่ได้ลุงสินะเพราะเห็นมานั่งบ่นว่า ขอลด mana หน่อย <laughs> ผมยังไม่ได้ลุงพี่ผมเปิดแปดแล้วมันไปไม่ถึง เฮ้ยเราเล่นลูลูไอ้นี่ได้นี่หว่า
They aren't gonna like
ลูลูลัมมัด ได้รับพลังชีวิต สี่ร้อย หน่วยไม่ได้รับผล จี ซี พุ่งชาร์จ stun ผ่านไปหนึ่งวินี่แล้วกัน มันคือ ultimate แต่ไอ้นี่เนี่ยได้รับเลือด สี่ร้อย ไม่ได้รับผล ซี ซี และพุ่งชาร์จเมื่อเล็งเป้าหมายใหม่ stun ศัตรูที่พุ่งผ่านไปวันวินาที เหมือน skill Q พุ่งไปไงเฮ้ยถ้าอยู่ด้านหลังนะด้านหลังมันก็พุ่งไปเลย เนี่ย มันเอาหน้าพุ่งไปเลยว่าตลกว่ะ <laughs> ไม่กลิ้งด้วยนะทำไมไม่ใส่แอนิเมชันกลิ้งมา ผมเปิดแปดตั้งแต่ สี่หนึ่ง หกสอง เพิ่งได้หมื่นเดียว ต้องใส่แต่นี่ เอ พี เอ่อใส่แต่เร่ง mana ห้ามใส่แรงๆ ห้ามใส่ ไอ อี ห้ามใส่จูกันเลตใส่แต่อะไรอะบูบัฟโชจิน Adaptive Helm <laughs> เอาแต่เอาแต่รี mana เหมือนทุเรียน skill มันเป็นชื่อทุเรียนนะเนี่ย Durian Defense ชื่อ skill นะนี่ดูดูเดี๋ยวคุณดูละมัดไถ เพราะมันบอกว่าเมื่อเล็งเป้าหมายใหม่มันจะพุ่งเข้าไปละมัดแวนแวน ไอ้นี่คุ้มสุดเนาะดูลิสต์หนึ่งเราได้ stat mental ด้วย นี่ดูดูดู แวนเชีย เป็นไงล่ะ โคตรตึงอ่ะ <laughs> ตลกว่ะไปเลยละมัดโอ้ยตายไปละหนึ่งร้อยบูบัฟ for Prismatic Star Guardian เอามารี mana เยอะ for Star Guardian ใครเป็น star ตอนนี้ผมขาดใครครับ Star Guardian อันนี้เอาขาดสามบาทละสามสามสี่สี่ห้า เหลือแต่เหลือแต่ตัวแพงๆแล้วเฮ้ยแต่เปิดไวอยู่นะสี่หนึ่ง Star Guardian แปดมันมันแปดปกติแล้วปะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้ยแปดคือใช้ทุกตัวเลยนี่หว่า แสดงว่ามีบวกหนึ่งอะเดมีบวกหนึ่งก็เลยแปดไว unstop คู่กับฟิตโบนกิ้งทั้งเกมครับ เปลี่ยนเป้าหมายใหม่เหรอขออนุญาตกิ้งนะครับ ขออนุญาตกลิ้ง มีหนึ่งตรา ก็มันอาจจะเก่งที่สุดก็ได้นะ ลองมองอีกมุมหนึ่งอะเพราะว่า trait ลุงตอนนี้มีหกอันใช่ไหม Star Guardian อาจจะเก่งกว่าไอ้พวกพวกหนังสือเรียนกับ Soul Fighter ก็ได้นะ แบบถ้าจะถึงจริงๆ คุณอาจจะต้องมีบวกสองตั้งแต่เริ่มอะไรเงี้ย เพื่อให้แปดไวๆมาจดก่อนเล่นเองรอโหลดอยู่ครับได้เลยครับยังมีอะไรให้จดเลยผมก็หาอะไรเล่นไปเรื่อย อะไรเล่นไปเรื่อยๆ ไอเทมที่รี mana โหดที่สุดในเซตนี้คือ Adaptive Helm นะครับ รี mana นะซายาก็เมื่อกี้ถ้าซื้อตังค์มันไม่ได้ดอกเบี้ยไงครับ หรือผมเล่นไม่ละเอียด ไม่เห็นดอกเบี้ยกูอีก ก็คงไม่ได้สนใจดอกเบี้ยอยู่แล้วใช่ปะล่ะ Another one ไม่เอา เอฟ พี Another one เนี่ย เพราะว่า Adaptive Helm ได้รับ mana เพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากทุกๆแหล่ง ถือว่าเยอะมากนะ เป็นไอเทมที่รี mana เยอะสุดแล้วอ่ะต้องไป roll แปดเหมือนเดิมเนาะ roll แปดพยายามเปิด star แปดหรือไม่ก็ duel ไม่แต่ item ผมไปเล่น duel ไม่ได้แล้วเนี่ย ผมใส่โชจินกับ Adaptive มาแล้ว Adaptive ได้รับพลังโจมตีพลังเวทสิบห้าหน่วย อ๋อ มัน flex จัดเลยนี่หว่า จริงๆ แม่งเคย item รี mana คุณต้องมองว่า Adaptive คือ item รี item รี mana รี mana ทั้ง tank รี mana ทั้งทั้งตัว carry ของคุณ ซึ่ง carry ของคุณไม่ว่าจะเป็น เอ ดี เอ พี ใส่ได้หมด ใส่ Adapt โชจินบูบับทุกคนไอเร่ง mana รัวๆเหรอ ในเมื่อพี่บอกไม่ให้ผมใส่ damage
I choose this fight.
ผมก็ไปทางนี้เลยแล้วกัน
What do you
Do you fight for นายสู้เพื่ออะไรอ่ะอันนี้เป็นแบชชั่นแทงใน Star Guardian มีอะไรมั่งแบชชั่นกับ Juggernaut ปะอ่าใช่ เอ้ยไม่ใช่เว้ย Juggernaut ไม่มีเนี่ยแบชชั่นกับเฮฟวี่เวทแทงมีแค่นั้น เอ้ย มีไอ้นี่ด้วยนี่ ไอ้โพเทคเตอร์โพเทคเตอร์ก็แทงเวลอะไรเนี่ยไอ้นั่นอะมอนเตอร์เทรนเนอร์เนี่ยเวลเก้าอยู่เลย วันนี้เป็นวันของเพจสุดสายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาพรุ่งนี้ไปสุดสายฝั่งฝั่งกระทะฝั่งพวกแบบอาชีพอะ Duelist Protector อะไรพวกนั้นนะ Juggernaut อะไรเงี้ยมีจิงส์มีคาม่าเอ่อจิงส์ผมคิดว่าหยิบได้นะ เออจิงส์ skill อะไรผมยังไม่ได้ไม่ได้มองจิงจริง ๆ จังๆเลยมันคือ ultimate หรอ mana แปดสิบสร้างความเสียหายกายภาพไอ้เนี่ยที่คนดูถามรูปหมัดอ่ะคือตอนเนี้ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยเป็นโอกาส critical ใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นความเสียหาย critical ความเสียหาย critical มันมา merge รวมกับตรงนี้แล้ว เราเอาเมาส์ไปวางเนี่ยมันขึ้นสองอันเลยเห็นปะทั้งโอกาสคีแล้วก็ความเสียหายคีสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็คือเจ้าเจ้าพลังโจมตีพื้นฐานตรงเนี้ยที่เป็นรูปหมัดสีส้ม มีพลังโจมตีพื้นฐานมาให้ เฮ้ย สายอะไรอ่ะ เจาะ I am เจาะ Sky Pierce ความเสียหายจะฉีกกระชากและสะบั้น สามสิบ เป็นเวลา แปด วิ และสร้างความเสียหายมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูที่ถูกกระชากและสะบั้นไหนจิงทำอะไรไปแกอ่ะ เอาติถูกละ ยิงแล้วได้ scale attack speed แล้วก็ใช้ ulti เอ้ยนี่คิตเตอร์โรสอะไรมันชนะผมด้วยคิตเตอร์โรสห้า <laughs> แม่งงงอะไรเหี้ยเล่นคิตเตอร์โรสกูชนะมันได้ไงวะหกแล้วคนดูมันทำ quest ยัง ยังขาดเนโกะกับอาริแต่ว่าก็ต้องเวลแปดเอ้าจริงๆเวลเจ็ดได้นี่หว่าอันจริงแล้วเวลเจ็ดได้โลทีหนึ่งเจ็ดอันนี้มันเป็นใครนะ เป็นเฮวี่ใช่ไหมครับเฮวี่มีใครเก่งๆเอ่อเจสมีแต่พวก fighter ว่ะมีแต่พวก fighter กายร่างเป็นหลุมดำอะไรอ่ะ เอาดิ <laughs> star สิบใช้กีตา ก็ตัวละครมีแปดนะครับ มีแค่แปด ถ้าอยากใช้ตาก็บวกไปดิสองอัน แต่มันไม่จำเป็นจะต้องขึ้นไปถึง Star Guardian สิบเพื่อทำเพจลุงนะ มีแค่แปดแล้วก็ทำ quest เอาก็ได้ อาลิกันเนี่ย เดเบอรี่ได้ครับ นี่ไม่ซื้ออะไรเนาะ ป๊อปปี้ทำอะไรได้นะกายร่างเป็นหลุมดำระยะสองช่องสร้างความเสียหายเวททุกๆวินาทีอีกทั้งหากศัตรูถูกสังหารภายในระยะ จะได้เลือด ไหนอะมันไม่ได้แบบกายร่างเลยเหรอแบบ แปลงร่างไปเลยอะ นึกว่าแบบบ๊อบปี้จะกลายเป็นแบบ หลุมดำไปเลย
Balance is not always fair. I am.
ได้เนโกะขาดอาลีอะ เอามาละ เฮ้ยได้ตอน สี่หนึ่งว่ะ เอ่อแปดไม่ใช่หกใช่ไหมครับ เจ็ด แปดอ่ะแปดแล้วเราก็ทำ quest ใช้ mana ใช้ mana สองหมื่นหน่วยนะครับ Juggernaut ไอ้นี่มันเป็นอะไรนะ Heavyweight ซึ่ง Heavyweight แพงๆไม่มีแล้วใช่ไหมใช่ Heavyweight เก่งๆไม่มีแล้ว ผมต้องใส่ item แล้วคุณซู บัตเตอร์ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ขายเป็น Enigma แต่หมายปั๊ม mana กันดีกว่า ปั๊ม mana ครับครบสองหมื่นเมื่อไหร่เจอเก้าร้อยไฟหนึ่งได้เช็คแค่เก้าร้อยเมื่อไหร่มันสองหมื่นวะ <laughs> อุ้ย จริงๆอันนี้สามอันเหรอ ที เอฟ มันเป็นนะผมต้องใส่ ที เอฟ ไปปะ แล้ว ที เอฟ อันนี้สามอัน จริงจริงสามผมว่าจริงอันนี้สามอันแรง โอเคจริงสอง
I've got your starlight right here.
เอ้ยเดี๋ยวอาลีทำไมยินหน้าวะ ตัวละครสุด value ครับ ที เอฟ ใน Star Guardian มันมีอะไรมั่งมี Heavyweight Bastion Protector Sorcerer Prodigy Edgelord แล้วก็ Sniper เสกตัวละครมาที่ ที เอฟ เหลือกะลิ สวยสวยครับสวยครับนี่ Heavyweight ที่เก่งที่สุดที่คู่ป๊อปปี้ผมว่าคือโคบุโกะนั่นแหละเพราะว่าได้ Mentor Mentor ทั้งทีมนี่ไงเทปมันเอาให้อะเดดุกเล็กใส่ใครอะ เร็วแล้วกันปะ หรือว่าอาลีสองดาวหรือว่าเนโกะสองดาวเอ่ออาลีสองดาวแล้วกันอาลีมันสามบาทอะผมอยากได้ป๊อปปี้นะเมื่อกี้ป๊อปปี้สองดาวผมว่าน่าจะ น่าจะสบายแล้วพี่เริ่มเข้าใจแล้วใช่ปะทำไม <laughs> ล่อไม่ถึงพัน แม่งเหมือนขายฝันได้ <laughs> สองหมื่น เหมือนแม่งขายฝันอะ แบบ ไม่มีจริง <laughs> เหตุลุง Star Guardian อะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะถึงหมื่นไหมเชฟทำอะไรได้บ้างก็ปาไพ่เป็น แอล อี ปาไพ่ชิ่งไปชิ่งมาแล้วก็ระเบิดได้แล้วก็ trait พิเศษมันคือมันจะ ได้ item ทุกๆรอบอยู่ที่ดวงของเราอย่างเมื่อกี้ผมได้ duplex มาเห็นปะจากไอ้ trait Rogue Captain ไม่มีใครเล่น Star เหรอรอบนี้ Juggernaut หก Supreme Cell Supreme Cell สองคน คิตเต้าแกมบิดกำลังจะเจ็บ ไอ้นี่เรด
Not push me.
นี่ไงที่มัน เอ่อทำท่าเหมือนแบบ summon ไพ่อะไรมันนะ ขึ้นเวลไปเลยปะ อ่ะรอบหน้าผมโลสิผมอยาก ที เอฟ สองดาวหรือไม่ก็หาเซราฟีนมาลงเซราฟีนแทนใครวะใครกากๆในบอร์ดนี้นะแทนซาย่าแล้วกันไม่แทนซินด้าเดี๋ยวซินด้าบาทเดียวเทรดลุงน่ะฉันซ่อนมันเอาไว้ <laughs> ตามหาสิ เท่าไหร่ละตอนนี้ เอ่อสองพันอ่ะสามพันละมันนับแค่ตัวตัวละคร Star Guardian ใช่ไหม Prismatic ใช้ mana สองหมื่น น่าจะอย่างนั้นปะ Star Guardian มีโบนัสทีมเวิร์กพิเศษที่มอบให้กับ Star Guardian ตัวอื่นทั้งหมดโดยยิ่งใช้ Star Guardian มากเท่าไหร่โบนัสจะยิ่งเพิ่มขึ้น พูดสิว่าอยากได้ trait ลุง ยุคแห่งการขุด mana ขุด mana เฉย จี เอฟ ให้ของเหมือนเออร์กอดไหมที่สองดาวแล้วโอกาสเยอะขึ้นไม่รู้เหมือนกันครับมันเป็น trait ของเดอะอันเนี้ย โรกกัปตันไม่ใช่สิหรือว่ามันเป็นไพ่มันวะ ไพ่ค่าหัวปัจจุบันทีมของคุณเริ่มการต่อสู้พร้อมโล่ป้องกันอ๋อนี่ไง นี่ไงผมได้โล่ป้องกันความเสียหายสองร้อยหน่วยเป็นเวลาแปดวิก็คือทุกครั้งที่ที่ ที เอฟ ที่เล่นจบอะ ที เอฟ จะสุ่มสุ่มเหตุการณ์ สุ่มเหตุการณ์ว่าเราจะได้อะไรบางอย่างเอ้ยมันอีเซไค เชี่ยเป็นคนอีเซไคใส่กูโอ้ย เอ็กโคเขาเป็น trait อะไรอะเป็น sorcerer แสดงว่ามันสุ่มนี่หว่าตอนนั้นไอเน็กมันได้เป็น strategist เนี่ยเนี่ย ที เอฟ สุ่มครับสุ่มเหตุการณ์ปุ๊บซึ่งเหตุการณ์รอบนี้ผมได้ แชมเปี้ยนประเภท marksman และ caster ในทีมของคุณจะได้รับตัวคูณความเสียหาย สองเปอร์เซ็นต์ ถาวรเออ คือทุกครั้งที่ที่จบรอบอะ ที เอฟ จะสุ่มเหตุการณ์ เท่อยู่นะ Star ใช้อะไรแปลงวะ
My potential is limitless.
อย่างนี้ก็ได้วะ Star Guardian ใช้ล็อตแต่เราไม่มีอยู่แล้ว
And so the fight begins.
So fight begin.
My pain, my power.
Let's get this sparkle party started.
ไอ้เหี้ยป๊อปปี้ไปไหนวะไอ้สัส ฮัลโหล ฮัลโหล
If they insist on a fight, I will oblige.
วารัสเล่นได้นะ ถ้าสองดาว เอ้าผมไม่หาของให้จริงวะไอ้เหี้ยลืมไปว่าของจริงยังไม่เต็ม อ๋อเดี๋ยวขาย ที เอฟ แล้วเอา sniper focus มาให้จริงอันหนึ่ง โอ้แต่ ที เอฟ มันสองดาวอ่ะน้อง
No fighting destiny.
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ เออ ป๊อปปี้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  บัต ใส่ ขายใครนะครับขาย ที เอฟ ไปเลย ที่จะขาย ที เอฟ มา เรามีบาร์มเติม ซี ซี ลงไปนะครับแถมถ้าเราชนะเราได้โปโลมายื้อด้วย เราก็จะเจ็บเบาเอ้ยคิดเต้าเจ็ดยังเนี่ย คิดเต้าหกเต้าหกเต้าหกชิวชิวคิดเต้าหกชิวชิว ชิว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 มีแค่คริสตัลเจ็ดเท่านั้นแหละที่ฉันกลัว top four ตรงนี้นะครับจาก NaKaMa Star Guardian นะครับเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังไม่ถึงหมื่นเลยมันมันมัน มันไปได้จริงเหรอวะ เอ้ยแต้มโลมาจากไหนเนี่ยมาจาก ที เอฟ เหรอ ได้รับแต้มสุ่มสองครั้ง นี่มันเอาเว้นวายแบกอ่ะคนดูวายเขากินผลไม้อะไรอ่ะรวมร่างกับพันธมิตรที่อยู่ใกล้ที่สุดได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตและพลังโจมตีก็คือแดกตัวละครเข้าไป ได้เดี๋ยวนะวาย sniper focus เยี่ยมงต่อยเดี๋ยวกูตายเลยป่ะเนี่ย แดกกูเดียเข้าไปคุณดูวายดิ เขาหยิบเอ่อคอทูเคมาแล้วผมเขาได้เหมือนผมอะ สู้ได้ปะเนี่ยไม่สู้ไม่ได้เลยวะ ภาพเลย Don't have picture ครับ พี่ชายแล้วก็เหลือ Sorcerer หก เกวน Sorcerer วารัตปะวารัตแต่วารัตก็ตัวที่สองมีตา Execute ด้วยตา Duelist ก็มีผมให้ ที เอฟ เป็น Duel เหรอ ไม่ไม่ไม่ Execute ดีกว่า skill Y ทำอะไรอะไรได้มั้งวะเนี่ยก็คือได้ เอ ดี เอ พี ตามจำนวนไอเทมที่เขาสวมใส่ เชฟให้อะไรแล้วครับได้ตังค์สิบห้าบาท เชียหน้ากากเสือผมสองดาวรุ่นพี่หน้ากากเสือของเราไอ้นั่นไปไหนวะคนดูเจ้าของ Star Guardian เนี่ย นะตอนนี้กูยังไม่เจอเจ้าของ Star Guardian นะ Emblem เพิ่มทุกอย่างขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เซราปวยหัวคีน ไอ้โค้งหยุดเวลาเรา แต่เราวะเอ้ยผมไหวบอร์ดนี้วะแต่ผมไม่ไหวบอร์ด ผมไม่ไหวบอร์ดวายวะ โหดเกินวะ เฮ้ยเซรามาละ
Follow my voice.
Follow my voice ตามเสียงของฉันมา ลงเซราฟีนไปเลย ขออนุญาตถอดของ ให้เจลา บอลเกงกิเรากำลังจะมาครับ ลูกบอล ลูกบอลเก่งและลูกบอลกิ มานาเท่าไหร่เซราฟีนหนึ่งร้อยยี่สิบ ไป วู้ฮู้ ปั๊ม ใส่ตาสไนใส่นะใส่สไนเอ่อรอสองดาวก่อนน่าจะง่ายกว่าป่ะ เชียบมันสองดาวแล้วอะ ปั๊ม เอ้ยเกือบชนะไอ้สัตว์ <laughs> พี่เก็บมานาเท่าไหร่แล้ว เอ่อยังไม่หมื่นเลย
We fight together.
แม่งยังไม่หมื่นเลยตอนนี้ พี่ยังไม่หมื่นเลยเหรอครับตลอดไปจริงๆเราลง Star Guardian เก้าได้นะ quest ยากกว่าโรงเรียนอีก quest ยากกว่าไม่เท่าไหร่โรงเรียนแม่ง ไม่มีตัวห้าบาทเลยโง่กู ไหนของเร่ง mana ผม Adaptive Helm สองอัน เดี๋ยวนะผมขาย ที เอฟ นะครับเพราะว่าผมจะขึ้นเลเวลสิบแล้วผมจะเล่น Star Guardian แบบนี้ เฮ้ยแต่ว่า เอา snipe มาให้ได้ จริงบัม ล็อบบี้วาลัส อ่ะเพราะผมจะเล่น Star Guardian เก้า เฮ้ยเลือดสิบสี่ชิคกูตายได้เนี่ยอย่า บอลเกงกี พลังแห่งมิตรภาพตูม โดนล้วงโอ้ย หัวแตกเลย อ้า เฮ้ยยังยังยัง พลังแห่งมิตรภาพเจอขวานสับว่ะ
Charmed, I'm sure.
เจอขวานสับ โอ้ยสองดาวสักคนดี ลุกดิ ไอ้เหี้ยไม่ส่องใครสักคน ไม่ส่องสักใครไม่ส่องสักคนหน้ากากเสือ sniper ได้ไหมน่าจะได้อยู่นะ เท่าไหร่แล้วครับหมื่นหนึ่งแล้วหมื่นหนึ่งแล้ว มันจะหาอีกหมื่นหนึ่งจากไหนวะ บามโยนออกนอกสนามตรงนี้ ผมต้องซื้อเซราฟีนว่ะ เซราสองดาวก่อนได้ไหมล่ะ
Your skill against mine.
โอ้ยกูเลเวลสิบแล้วมันไม่มีแล้วไงตัวละครที่ชื่อเซราฟีนนะแล้วกลับไปเจอวายอีกแล้วกูโดนดาเลียสดังทั้งบอร์ด เดี๋ยวนะ ดาเลียสผมว่าต้องเอาป๊อปปี้ไปรับแล้วก็เอาบัมไป เอาบัมไปต่อยหน้ามัน stage เจ็ดสองหมื่น สองหมื่นวันไหนฮัลโหลเมื่อกี่โมงเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ยหมื่นหนึ่ง quest นี้มันมีจริงปะเนี่ย อ๋อร่างปลอมมันไม่ติดผลไม้ปีศาจนี่หว่าที่กินตัวละคร โอ้บัมซีซีใส่ไอ้นี่ไม่ทันอ่ะ ใส่ ดาเลียสไม่ทันอ่ะ แต่เราชนะร่างปลอมว่ะ เราชนะร่างปลอมเราชนะร่างปลอม ชนะร่างปลอม เอา top สองตรงนี้หมื่นสองไม่ไม่ได้ใกล้เลยแต่ละฟรีนะตะหลิวมาทำห่าอะไรล่ะ ให้กูแปลง Star Guardian เงี้ยกูไม่มี บัม mana เท่าไหร่ครับ บัม mana หกสิบ ใส่ Adaptive Helm ไป ผมจะให้บัมมันยกดาเลียสอะ สองดาวหน่อยเออผมครับ
Oh, snap!
โอ้ snap โอ้ snap แต่เราได้คลิปเราได้คลิป เหล่า Star Guardian มีอยู่จริง Star Guardian first time nakama ผมให้บัมไปซัดดาเลียสนะ ไหววะ Star Guardian เก้า แล้วบัมเด้ง mana สู้ตรงนี้จาก Adaptive Helm เอ้ยมันไม่ได้จับดาเลียสอะแล้วมันโดนสับแล้วน่ะดาเลียสตายเอ้ยไอ้บัมตาย มันล้วงแล้วเฮ้ย ไปต่อ <laughs> หมื่นสี่หมื่นสี่ หมื่นสี่ครับหมื่นสี่ไปกันต่อครับคุณดูแซบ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 นะ ถ้างี้เหมือนจะได้ไปกันต่อนะครับ สองหมื่นโว้ย ไปกันต่อไปกันต่อเราไปกันต่อไอ้นี่มัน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 มาตัวไกลสุดใช่ไหม ผลไม้มันอะ อ่าใช่ผลไม้มันจะวิ่งมาหาตัวไกลสุดนะถ้างั้นผมยืน ยืนอย่างนี้อ๋อใครเลือดเยอะสุดวะพันสองอันนี้ก็ได้ให้มันโดดหาอาลีแทน เฮ้ยเชี่ยมันย้าย position วะ มันย้ายมันย้าย <laughs> ย้าย ย้ายต้องผมต้องย้ายป๊อปปี้ไปชน โอเคนี่อ่าบัมบัมซีซีดาเลียสให้ทีนึง บัมซีซีให้ทีนึงบัมซีซีให้ทีนึง เฮ้ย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 บองเกงกี ตั้มพลังมิตรภาพ ไม่ไหวว่าพลังมิตรภาพพลังมิตรภาพไม่มีอยู่จริงน้องฮัลโหลมันมีจริงไหมเนี่ยไอ้แค่สองหมื่นไอ้สัสนั่นคนคนละ feel แบบนี้เลยคนดู อันนี้ Star Guardian ครั้งแรกของผมนะผมมองว่ามันคนละ feel กับคนละ feel กับอาคาเอ่อ Battle Academia เจ็ดเลยคนละคนละเรื่องเลยอะ Battle Academia คุณแค่พยายามหยิบ augment item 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 แล้วคุณก็แปะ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 แล้วคุณก็รอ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 ไปเรื่อยๆ ไอ้ Star ไอ้ Star Guardian นอกจากใช้ตัวห้าบาทแล้วคุณต้อง item เยอะเพื่อเร่ง mana อีก ไม่เห็นภาพอะไรสักอย่างไม่อยู่จริงถ้าลด mana หมื่นแปดจะมีภาพผมว่ามันต้องสองตาตั้งแต่สองหนึ่งถึงจะมีภาพเออต้องเป็นสองตาสองตาก็จะไปเข้าเข้าเข้าข่ายเคสเหมือนเราได้ตาสัญลักษณ์สองอันปกตินะผมว่า Star Guardian มันมีสูตรที่ดีกว่านี้ผมคิดว่า Star Guardian เราน่าจะไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มเพิ่มไอ้นี่ตัวหลังเว้ยคือผมก็เล่นครั้งแรกนะผมไม่รู้ว่าสูตรสูตร Star Guardian ล้วนอะมันเป็นยังไง ผมคิดว่าไปเพิ่มตัวหน้านั่นแหละดีละอย่างเมื่อกี้ผมลงจิงกับบารัตอะผมว่ามันไม่โอเค Damage มันพอแหละ แค่ว่าต้องหาตัวหน้าดีๆอีกสักตัวหนึ่งตัวหน้าสองตัวไปเลย แต่ป๊อปแต่แม่งไม่มีเฮฟวี่เวทมันดันไม่มีเฮฟวี่เวทที่เก่งกว่าป๊อปปี้อะเลยตัวหน้าอีกตัวหนึ่งเราคือใคร เราคือ Protector ซึ่ง Protector เก่งสุดก็มีแค่คาเซนเต้แค่นั้นอะเหมือนเหมือนถ้าจะเอาอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นอะไรอะเนโกะคู่คาเซนเต้คาเซนเต้มาคู่กับวารัสอย่างเงี้ยก็เปิดอย่างนี้อย่างนี้หน่อย ผมว่าไม่ต้องเล่น Prismatic ครับง่ายสุด <laughs> อ๋อแต่มัน top four ได้นะมันก็ top four ได้นะก็ top four ได้อยู่นะ ก็เก่งอยู่ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็น trait ล้วนที่ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นนะเล่นง่ายเด้อแบบ เติมแค่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ขึ้นเวลเติม star คือแม่งน้ำลายยืดมากอะ แบบมองในเชิงมองในเชิงมองในเชิง ในการเติม trait อะครับ อย่าง trait อื่นๆนะอาจจะใช้ทีเดียวสองเวล หรือแบบอาจจะแบบเฮ้ยถ้าเวลเป็นเลขคี่ไม่ลงตัวต้องลงตัวอื่นไปก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ไม่ อันนี้เป็นการเติม trait ที่น้ำลายยืดมาก เปิดสองทำอะไรต่อครับพี่ เปิดสามครับทำอะไรต่อพี่ เปิดสี่ครับ เปิดห้าครับ เปิดหกครับ เปิดเจ็ดครับ เปิดแปดครับ เล่นง่ายจัด ในการเติม trait ที่แบบไม่ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องอะไรเลยอะขอแค่คุณ roll เจอตัวละครก็พอ เล่นง่ายแต่ mana จะครบค่อนข้างนานเลย โอ้ยมึงเล่นเพื่อลุงอย่าง โอเคครับ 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 ใช่ครับ ใช่ปะคือพี่เล่นล้วนยังไง พี่ก็ต้องเล่นลุงใช่ปะงั้นพี่จะเล่นทำไมใช่ปะ ใช่ปะ พี่เล่น Crystal Gambit เจ็ดพี่ก็ต้องทำสิบดี พี่เล่น Star Guardian พี่ก็ต้องทำลุงดี พี่เล่น Battle Academia เจ็ดพี่ก็ต้องทำลุงดี พี่เล่นเอ่อ Soul Fighter แปดก็ต้องทำลุงดี ครับผมครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เลยครับ ต้องทำลุงครับแค่นั้นเองครับ จริงครับจริง พี่เล่นสุดพี่เล่นทำไมใช่ป่ะน้องเบอร์รี่ ขนาดน้องเบอร์รี่ชื่อขาวยังรู้ว่าคิดดูดิ คนเป็นชื่อขาวยังรู้อ่ะเอาดี
イメージの果て無限をつかめ視界を走れ想像力と探求のリビドー。